หมู่บ้านกูแบศิลา ตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความยากจนที่สุดของอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ค่ะ ด้วยราษฎรมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังตลอดทั้งปี แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้พระราชทานชีวิตใหม่ให้กับราษฎรกูแบศิลาแห่งนี้ ปัจจุบันเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่มีรายได้ดีของอำเภอยะรังค่ะ ไม่ว่าประชาชนชาวไทยจะอยู่ห่างไกลและเข้าถึงพื้นที่ยากลำบากเพียงใด ก็ไม่พ้นจากสายพระเนตรและพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าแผ่นดิน ดังเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปัดเป่าความทุกข์ยากแร้นแค้นของชาวกูแบสีรา ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ได้หมดสิ้นไป โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในระหว่างที่โดยเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงเยี่ยมราษฎร และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ ศูนย์ศิลปาชีพ บ้านปาตาตีมอ ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินแยกไปทอดพระเนตร ความเป็นอยู่ของราษฎร บ้านกูแบศรีรา หลังจากทรงทราบถึงปัญหาของราษฎรบ้านกูแบศรีราว่า พื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำการเกษตรของพวกเขา มีน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ทั้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค พระองค์จึงได้มีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อทรงเยี่ยมเยือนและพระราชทานความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้ตรงจุดและตรงตามความต้องการของราษฎรด้วยพระองค์เอง พร้อมทั้งทรงรับโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบศรีราไว้เป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริและได้สร้างประโยชน์สุขแก่ราษฎรชาวบ้านกูแบศรีราและหมู่บ้านใกล้เคียงมาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบศิลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริใน ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเป็นโครงการที่พลิกฟื้นนะครับ ให้ชุมชนบ้านกูแบศิลาเนี่ยพลิกฟื้นจากหมู่บ้านที่ยากจนเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่พอเพียงนะครับ โดยแต่เดิมเนี่ยปัญหาของบ้านกูแบศิลามีปัญหาน้ำนะครับเมื่อท่านในหลวงท่านเสด็จพระราชดำเนินมานะครับท่านทรงแก้ปัญหาในพื้นที่ของบ้านกูแบศิลานะครับอย่างแรกที่ท่านดำเนินการก็คือในเรื่องของแก้ปัญหาน้ำขังนะครับ เมื่อท่านมาเนี่ยก็คือท่านจะสร้างได้สร้างระบบชลประทานนะครับ เมื่อสร้างระบบชลประทานแล้วเรื่องของการทำถนนและก็เรื่องของไฟเนี่ยก็จะมามาพร้อมกันนะครับพอมาไฟมาพร้อมกันเนี่ยทำให้ประชาชนสามารถ ทำการเกษตรนะครับแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับ ครับเมื่อมีระบบน้ำที่ดีนะครับจากเดิมเนี่ยบ้านกูแบศิลานะครับก่อนที่ในหลวงจะเสด็จพระราชดำเนินมานะครับทำนาปีปีแค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทำนาปีละสองครั้ง
โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบสีราเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ ไม่เพียงแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง แต่รวมไปถึงการจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรในฤดูแล้ง และน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค อย่างครอบคลุม ความจำเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งทางด้านการคมนาคม การศึกษาและการสาธารณสุข ตลอดจนมีการพัฒนาพื้นที่เกษตรกรรม จนราษฎรสามารถทำนาได้ถึงปีละสองครั้ง ข้าวให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ปรับปรุงสภาพดินให้สามารถเพาะปลูกได้ ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การปลูกพืชเศรษฐกิจ ผักปลอดสารพิษ จึงทำให้ราษฎรมีรายได้รวมภาคการเกษตรถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อปี โดยมีอำเภอยะรังร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนขับเคลื่อนเป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี จัดการโดยชุมชนเพื่อชุมชน
ความเป็นอยู่ของคนกูเบซีราเริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มมีถนนหนทางเข้ามามีไฟฟ้าส่องสว่างให้กับประชากรในพื้นที่ มีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือดูแลส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีการทำกิจกรรมภาพรวมกลุ่มบ้างนี่มีเรื่องของส่งเสริมการเกษตร
ครับสำหรับเกษตรกรบ้านกูไบศรีรานะครับนอกจากจะมีการทำนาแล้วนะครับทำสวน ยางนะครับสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันแล้วนะครับพืชผักสวนครัวปลอดภัยจากสารพิษเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะแปลงที่นี่เองหรือแปลง ของท่านอื่นๆนะครับก็สามารถสร้างรายได้ขึ้นมานะครับ จากเดิมนะที่ที่ปลูกไว้เพื่อรับประทานเฉยๆนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการจำหน่ายนะครับทั้งในพื้นที่และก็นอกพื้นที่นะครับทำให้สร้างรายได้ปีละเฉลี่ยแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับในขณะที่ต้นทุนอยู่ประมาณ แปดหมื่น บาทโดยประมาณนะครับก็สามารถสร้างรายได้เสริมขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะครับนอกจากที่จะทำพืชชนิดอื่นๆแล้วนะครับก็สามารถทำให้เกษตรกรที่นี่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ครับ
และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หัวใจของชาวบ้านกูแบสีรา เปี่ยมล้นด้วยความปลื้มปิติอีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนราษฎร บ้านกูแบสีราอีกครั้งหนึ่ง เหนืออื่นใด การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกได้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น มาสู่ราษฎร ชาวกูแบศิลา จึงได้ตั้งปณิธานที่จะร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอด พัฒนาสิ่งที่ได้รับพระราชทานจากโครงการนี้ให้เป็นประโยชน์อย่างมั่นคงและยั่งยืน เพราะ เราชาวกูแบสีรารักในหลวงที่สุด ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้ก้าวสู่การเป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่ดีขึ้น สืบสานรักษาต่อยอดจากน้ำพระทัยสู่ความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบต่อไป สวัสดีค่ะ